สุริยาซองหมายเลข2หมายเลขนกพัชระพีรวุฒิเพิ่ม9ปอนด์ซองหมายเลข6หมายเลข2ยอดทองเนรมิตลด3ปอนด์ซองหมายเลข4หมายเลข3เพชรเม็ดงามพิชัยเพิ่ม5ปอนด์ซองหมายเลข1หมายเลข4กวางโจวสมลักษ์เพิ่ม3ปอนด์ซองหมายเลข5หมายเลข4กฉันรักคุณนำชัยเพิ่ม12ปอนด์ซองหมายเลข8หมายเลข5เงินมารุ่งโรจน์ซองหมายเลข7หมายเลข5กเฉลิมฉลองโชคดีซองหมายเลข3ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับจ็อกกี้พีรวุฒิ มา ออกแล้ว ขณะนี้รุ้งตะวันเป็นตัวนำคู่กับเฉลิมฉลอง ขณะนี้รุ้งตะวันยังเป็นตัวนำอยู่เฉลิมฉลองเป็นตัวที่สองเพชรสิงหาที่สามถัดไปเป็นยอดทอง เพชรเม็ดงามที่สามถัดไปเป็นยอดทอง ที่โค้งปลายสามรุ้งตะวันยังเป็นตัวนำอยู่เฉลิมฉลองเป็นตัวที่สองยอดทองที่สามเพชรเม็ดงามที่สี่ถัดไปเป็นเงินมา ที่โค้งปลาย10จะออกทางตรง รุ้งตะวันยังเป็นตัวนำอยู่ขณะนี้รุ้งตะวันยังเป็นตัวนำอยู่เฉลิมฉลองได้นอกไปเป็นตัวที่สองยอดทองได้ในก็มาเป็นตัวที่สองแล้วขณะนี้รุ้งตะวันเป็นตัวนำยอดทองเป็นตัวที่สอง
ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่ง รุ้งตะวันหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1นาที 3.31 วินาที ยอดทองหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.70 วินาที เฉลิมฉลองหมายเลข5กชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 3.76 วินาที เงินมาหมายเลข5ชนะที่4เวลาวิ่ง1นาที 3.85 วินาที รุ้งตะวันหมายเลข1ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 3.31 วินาที ยอดทองหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง
ในเที่ยวที่หนึ่งนี้
1นาที
อินเตอร์เกมส์ภาค Udonthani
3.70 วินาที เฉลิมฉลองหมายเลข5 กชนะที่ 3เวลาวิ่ง1นาที
ได้รับเกียรติจากคุณ
3.7